สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงรีวายผู้หญิงนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเราแพ็คนี้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะคะ ตัวนี้ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณคร่าวๆ เก้าสิบห้า บาทนะคะ เป็นงานร้อยตัวเป็นงานแพ็คร้อยตัวแต่อาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะแบบว่า เอ่อเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า
อ่ะ
หนึ่งร้อย
อ่ะ
ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง อะไรประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะ
โอ้ยเจ้าหน่อยก็หอดลอยหาที่
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วนะคะ
อีกนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังคงเป็นรีวายล้วน
ใช่ค่ะ
รีวายทั้งกระสอบเลยนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้เนาะเป็นงานผู้หญิงจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงขาคะเลยค่ะเดทนะคะกระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีมาหมดค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังคงเป็นรีวายล้วนค่ะ
อ่ะ ใช
ใครชอบขาย่งานแบรนด์ลูกค้าจ๋าไม่ต้องเสียเวลาไปลุ้นมวนนี้เลยพี่กล้วย
อ่ะ
เป็นเกรด
อ่ะ
A ด้วย ลูกค้าจ๋ารีวายทุกตัวนะคะอ่ะ
เป็นรีวายอ่า ได้รีวายทุกตัวกันไปเลยไม่ต้องไปลุ้นว่าจะแบรนด์กี่ตัวใหม่แบรนด์กี่ตัวนะคะ
อู้ตัวนี้สวย
ลูกค้าขา
ตัวนี้สวยมากเลยพี่กล้วยจ๋า
อุ้ยสีก็เข้มแท้
ดูสวยเนาะสีเข้มแล้วทรงขาสวยมากลูกค้าจ๋าสวยมาก
สีสวยมาก อ่าทรงเดฟนิดนึงนะคะตามตัวทรงสวยมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ออกแนวแบบว่าเอวสูงนิดนึง
วินเทจเหรอคะ
เออใช่เอววินเทจนิดนึงลูกค้าจ๋าโอ้ตัวนี้สวย
วินเทจวินเทจนิดนึงนะคะลูกค้าเขาสวย
ใช่ค่ะ
สวยเลย
เป็นรีวายทุกตัวแต่อาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายทุกตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ายังคงเป็นรีวายทุกตัวนะคะ
ค่ะ อ่าใช่แล้วอุ้ยสวยอะเนาะมีทั้งแบบ
ฟ้าสวย สวย
ทรงแบบว่าสีอ่อนสีเข้มนะคะคะคะกันมานะคะ แนววินเทจนะคะคะคะมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าที่สำคัญนะคะ เป็นเกรด A ด้วย
อ่ะ
อันนี้เปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างค่ะลูกค้าจ๋า ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมดยีนหมดเนี้ยหนูว่าไปขายได้เลยแทบไม่ต้องซักเลยลูกค้าจ๋าผ้าไม่มีกลิ่นนะคะ
ค่ะ ใช่ เนาะ อ่าอาจจะแบบว่ารีดตอนรีดไอ้น้ำนิดนึงนะคะ
ได้
ให้มันแบบว่าเรียบๆดูน่าซื้อดูน่าทำราคาได้ดีนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ค่ะป้าแต่รีวายทุกตัว
ใช
คือชอบตรง่เป็นรีวายทุกตัวลูกค้าจ๋าไม่ต้องแบบว่าไปสรรหาไม่ต้องเปิดกระสอบหนึ่งแล้วมาคัดแยกรีวายกี่ตัวไม่รีวายกี่ตัวอันนี้ทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ป๊าดมีหอหาศูนย์หนึ่ง
ป้าห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งผู้หญิงเหรอคะลูกค้าคะ
ห้าศูนย์หนึ่งผู้หญิงเข้ามา
เอาสวยสวยได้หรอนะคะ เป็นกระดุมนะคะ ตรงนี้เป็นกระดุมนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่เอลูกค้าจ๋าอันนี้มีมี Uniqlo ติดมาตัวหนึ่งนะต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ขออภัยแต่ว่ายังคงเป็นแบรนด์อยู่เป็นแบรนด์ Uniqlo นะคะคนคัดน่าจะคัดผิดนิดหน่อย
มีติดมาตัวหนึ่ง ใช่ค่ะยังคงเป็นแบรนด์อยู่นะคะ อ่ะใช่ค่ะเดี๋ยวแจ้งลูกค้าไว้ก่อนเนาะกระสอบนี้มีห่ลุดมาหนึ่งตัวนะคะ
มีพลาดนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะใช อ่า นะคะ ลูกค้าค่ะ
แต่สวยลูกค้าจ๋าสวยเลยอุ้ยพี่พี่กล้วยนี่ทรงกำลังฮิตเลยอะ
เนาะ ช่วงไหนคะ
ที่เป็นเอวสูงแล้วก็เป็นแบบว่าอุ้ยทรงนี้สวยมากรีวายนะคะลูกค้าจ๋าโอ้รีวาย
เอาที่สวย เอาคือสวยแท้
เอาก็สวยแท้ทรงนี้ไหม
เอา
ทรงสวยเอาคือตกใจกับทรงนี้มากลูกค้าจ๋าสวย
อ่ะ ขาม้าอ่ะช่วงนี้ก็สวยค่ะน้ำขาม้าก็มานะคะขาบานนิดๆนะคะ
สวยเลย
ลูกค้าขาสวยเลยนะคะ ตัวนี้
เมื่อกี้พี่กล้วยเจออะไรไปห้าศูนย์หนึ่ง
ยังไงใช่
หนูเจอห้าศูนย์สองหนูชนะ
อ้าว
หนูชนะ
ห้าศูนย์สามต้องมาแล้วห้าศูนย์สามอ่ะห้าห้าสามค่ะพี่ล่วงหน้าไปเลยค่ะ
เออ แล้วหนูจะหาห้าสี่ยังไงคะ หนูจะหายังไงให้ชนะ
แล้วแต่น้ำเลยนะคะแต่ทรงสวยมากลูกค้าค่ะทรงสวยเลยนะคะอยากได้เด้บัตรนี้เด้
สวยเนาะสวยเลย แนะนำเลยค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบงานยีนค่ะลูกค้าจ๋าต้องหมวดนี้นะคะเกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอ่ะอุ้ยดูพี่กล้วยตรงนี้สวยเป็นทรงคล้ายๆกระบอกเล็ก
ค่ะ สวยไหม เนาะ
กระบอกเล็กค่ะเดฟกระบอกเล็กนะคะสวยอ่ะ
อ่า ใส่ทำงานได้เนาะใส่ทำงานใส่เล่นใส่เที่ยวได้นะคะตัวนี้ครบเลยนะคะลูกค้าค่ะที่สำคัญไม่ต้องลุ้นแบรนด์เลย
ได้ ใช่ค่ะ
เป็นแบรนด์รีไวทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งช่วงนี้เขากำลังฮิตอะไรกันนะ
ยังไงคะ
อ่าแบบว่าแนวคันที่คันที่นิดนึงจะใส่เป็นขาม้าก็ได้ลูกค้าจ๋าเก๋ๆสวยๆนะคะ
อ่ะ อ่าใช่แล้วอุ้ยสวยอ่ะ
เท่เลยอ่ะ
สวยเลยนะคะอุ้ยตัวนี้สีเข้มมาก
สวยเนาะ ป๊า
สีสวยมากนะคะตัวนี้
ดสีใหม่มากใส่หรือยังใส่หรือยังใส่พอสามครั้งหรือเปล่าลูกค้าจ๋า
น่าจะยังนะคะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้เราไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์แท้แบรนด์เทียมนะคะเรื่องแบรนด์แท้แบรนด์ก๊อปนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ต้องไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเขาจะมีป้ายแบบรีไวายแทบทุกตัวนะคะ
อ่า นะคะ
ป้าสวย
ให้ดูกัน
ป้า
แต่ว่า
ดสีนี้ไหม
เนาะ
เข้มมาก
สวยมากอ่ะ
เออนี่เหมือนผู้ชายใส่ได้เลยพี่กล้วยจ๋า
ได้นะคะบางตัวผู้ชายใส่ได้ก็มีนะ
เหมือนผู้ชายใส่ได้เลย
อุ้ยสวยอ่ะ
เขียนว่าอันนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นแบบอันนี้หรือเปล่าที่เขาเล่นกันหรือเปล่าค่ะลูกค้าจ๋าเขียนปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะลูกค้าจ๋าเป็นจูนวันที่เก้าปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ อ่ะ อ่ะ อาจจะใช่อาจจะใช่นะคะ
อาจจะเป็นรุ่นเขาหรือเปล่าเนาะ ป้าสวย
เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ สวยเลย
สวยมากลูกค้าค่ะแนะนำเลยสำหรับหัวนี้นะคะหรือลูกค้าอยากเข้ามาดูสินค้าเองที่บริษัทเราก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะบริษัทเราเปิดทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนาะอาจจะมีพักเที่ยงบ้างนะคะหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะลูกค้าค่ะ
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเนี่ยอุ๊ยตัวนี้พี่กล้วยเป็นรีวายแต่ว่า
ยังไงคะ
collab กับเอิร์ธลูกค้าจ๋า
เอา เขา featuring กันเหรอ
ลูกค้าจ๋าเอา featuring กันนะคะลูกค้าจ๋าเป็น collab กับเอิร์ธนะเท่อะ
อ่ะ
สวย
อุ้ยขามา
เอาคือสวยแท้สี
ขามากะมา
สีเข้มมาก
สีสวยอ่ะอยากได้สีอ่ะสีสวยมากนะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลย
ใช่ค่ะ ป๊า ดสวย ลูกค้าจ๋า
เนาะ ต้องสีบอกคำไหนลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะคือสีไหนก็ขายได้สีไหนก็ขายดีลูกค้าจ๋าสีเรียบๆสีอ่อนๆแบบนี้ก็ขายดีหรือว่าจะสีเข้มๆค่ะลูกค้าจ๋าก็ขายดีเหมือนกันนะสำหรับรีวายรีวายนี่ขายง่ายนะเพราะว่าใครๆก็รู้จัก่
ใช่ ค่ะ อ่า คือเขา ใช ค่ะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักอยู่แล้ว
แบรนด์เขาขายแบบ ใช่ค่ะเขาแบบเขารู้เขาขายได้ในแบรนด์ของเขาอยู่แล้วอะลูกค้าจ๋าใครๆก็รู้จัก
อ่า ใช่ค่ะขายในตัวไปแล้วนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมา
ใช่ค่ะอู้ดู ขาม้าสวย
กลูกค้า ค่ะแนะนำเลยนะคะขายได้ราคาก็ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่างานมือหนึ่งตามช็อปก็โอ้โหสามสี่พัน
ใช่ค่ะ
up เลยนะคะลูกค้าค่ะแต่ตัวนี้นะคะต้นทุนเพียงแค่เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ ค่ะ เมื่อกี้พี่กล้วยเจออะไรไปคะ
ห้าห้าสามค่ะ
โอ้ยหนูเจอห้าห้าสองหนูแพ้แต้มหนึ่ง <laughs> หนูแพ้แต้มหนึ่งนะคะพ่อจ๋า
โอ้เราจะมาแข่งกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะน้ำค่ะ
ห้าห้าสอง สวยมากลูกค้าโอ้ยพี่กล้วยมีรุ่นนี้มาอีกแล้ว
ยังไงคะ
จูนเนี่ยค่ะ
อ่ะให้ลูกค้าดู
นะหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะไม่รู้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น limited ที่แบบเขาเขากำหนดแบบจำนวนตัวหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูทีหนึ่งนะคะ
อื มนะคะ จะมี จะมีรุ่นที่เขาเล่นนะคะลูกค้าขามีขาขามา
มีมาสองตัว ใช่ค่ะ ป้าสวย
อ่ะส่วนเรื่องไซส์ก็ขาไซส์มาให้เลยนะคะมีตั้งแต่เอวเท่าไหร่คะเนี่ยน่าจะตั้งแต่ยี่สิบหกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสาวๆไซส์สวยๆนะคะหุ่นดีๆตัวเล็กน่ารักน่ารักนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไซส์แบบว่าส่วนใหญ่ก็ไซส์บ้านเรานะแบบสาวๆน่ารักน่ารักนี่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ อ่ะมาจนถึงไซส์เราก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าถ้า อ่าถ้าแต่ว่าถ้าเป็นไซส์หนูจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าไซส์พี่กล้วยยังจะมีอยู่นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ค่ะ อ่านะคะมีมี
แต่ถ้าไซส์หนูไม่มีนะ
มีนะคะมีหลายตัวนะคะถ้าไซส์กล้วยนะคะได้อยู่
ใช่ ค่ะแต่ไซส์หนูมันเกินไซส์ไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้องไซส์นะคะพี่กล้วยค่ะของหนูนะคะ
แกล้งตัวเองเจ็บน้อยสุด
เจ็บน้อยนะเจ็บน้อย อ่ะ
น้ำจะแกล้งตัวเองไม่ได้มีอยู่แต่มีน้อย
มี ใช่ค่ะอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลย ซี เอฟ เป็นกระสอบนี้เลยก็ได้หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้เลย
ใช่แล้ว สวยมากอะลูกค้าค่ะแนะนำเลยมีทั้งแนวสีเข้มสีอ่อนนะคะลูกค้าค่ะค้าค้ามาให้เลยสวยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แนวแบบ skinny ก็มีนะเป็นเนื้อ skinny นะคะเป็น เอวยืดแบบนี้เป็นผ้ายืดแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะอ่านะคะเป็นงาน skinny นะคะ
พระมาเหมือนกัน สวยเนาะ รีวายแล้วใส่ทนด้วยนะคะลูกค้าจ๋ารี่วายตัวหนึ่งนี่คือใส่แบบสี่ห้าปีบางทียังไม่ขาดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช อ่า
บางบางรุ่นน่ะบางแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าน้ำเป็นคนอ้วนใช่ไหมเวลาใส่แล้วมันจะชอบขาดตรงช่วงช่วงระหว่างขามันจะชอบขาดแต่ถ้ารีวายนี่คือทนมากลูกค้าจ๋าไม่ค่อยขาด่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช นะคะ
คือใส่ทนใส่นานมากนะคะ
อ่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักด้วยนะคะทำราคา
ใช่ หายง่ายอุ้ยห้าหนึ่งหนึ่งยังไม่ชนะนะคะลูกค้าจ๋าห้าหนึ่งหนึ่ง
ยังยังอีกแล้วคะน้ำ
อย่างอย่าง
เอาเก้าไปเลยไหมคะ
หนูบวกกันได้ไหมโอ้โห
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ชนะขาดลอยเลยชนะขาดลอยเลย
เราจะมาแข่งกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะน้ำค่ะรุ่นไหนก็สวยนะคะ
ป้าพี่กล้วยรุ่นนี้สวยมาก
น่ะพี่ชอบ
เป็นเอวสูง
พี่ชอบสีเนี้ยชอบยีนสีเนี้ยสวยสวยมากเลยนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ลูกค้าชอบด้วย
ใช่เนาะสวยเนาะ ป้า ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น โอ้ทรงนี้สวยเป็นเอวสูงเป็นแนวเป็นแนววินเทจลูกค้าจ๋าอันนี้ไม่ต้องแต่งทรงอะไรแล้ว
สวยมาก อุ๊ย สวยเลย
อันนี้คือขายได้เลย
เบ็ดเสร็จขายได้เลย
ใช่ค่ะแล้วเป็นรีวายด้วยลูกค้าจ๋าโอ้สวยมากทรงนี้สวยมาก
เห็นแล้วอยากผอมจังเลย
อยาก อยากจัง อยากจัง
เห็นแล้วอยากผอมจังเลยนะคะ
หนูว่ายากกว่าเราตัดกางเกงใหม่
สั่ง ตัดใหม่นะคะ
สั่งตัดใหม่นะ อ่ะแนะนำลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะสำหรับใครที่สนใจซื้อสามกระสอบได้ลดด้วย
ค่ะ
หนึ่งพันบาทนะคะลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกของบัคด้วยนะอุ้ยห้าศูนย์หนึ่ง
อ่า ใช่ อ้าว
ห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าจ๋า
บอแล้วดอกสมาชิกบักมัน
<laughs> อะไรนะลืมเมื่อกี้หนูพูดอะไรนะลืมแล้ว
พร้อมเป็นสมาชิกบักทันทีนะคะ ลูกค้าค่ะก็จะมีโปรสำหรับสมาชิกในแต่ละเดือนเยอะแยะมากมายมากนะคะ ลูกค้าค่ะ
ปาด
เป็นแล้วเป็นเลยเลยสมาชิกเรานะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะไม่มีวันหมดอายุเนาะปาดห้าศูนย์หนึ่งหนูสวยมาก
อ่ะประมาณนี้ เราก็รื้อให้ลูกค้าดูประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะยังไม่หมดเด้อ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเด้ออยู่ในกองอีกเยอะแยะเด้อนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนึงนะคะ
สวย
หมวดนี้จะเป็นกางเกงยีนรีวายผู้หญิงนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเรานะคะ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทจำนวนอ่าร้อยตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าค่ะต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณการที่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขอติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ